สวัสดีนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ทุกคนเลยนะครับ วันนี้จะมาขออนุญาตทำคลิปอ่านไพ่ random เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาในหัวข้อ การเปลี่ยนแปลงใดที่จะมาถึงเร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะ โอเค ก่อนอื่นก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งของผมและของคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอให้การเปิดครั้งนี้เป็นอย่างถูกต้องแม่นยำเป็นแผนที่เป็น guideline ให้กับคนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อย และถ้าผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอดูพลังงานก่อนนะครับ ว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอก พลังงานของคุณเป็นยังไงกันบ้าง พลังงานของคลิปนี้ที่อยากจะสื่อออกไป3ใบ ขอดูพลังงาน3ใบ เฉลียวฉลาด แรงดึงดูด เครดิต เป็นพลังงานของผู้ที่ ทรงปัญญานะครับ เป็นพลังงานของผู้ที่อยู่เหนือสภาวะอารมณ์ก็ได้นะครับ ขัดเกลา ปัญญาของตัวเองอยู่ตลอดนะครับ <coughs> คุณอาจจะเป็นคนฝึกจิตนั่นแหละ นะครับ กลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมา อยู่กับสภาวะที่มันเกิดขึ้นนะครับ เป็นปัญญาที่มันเฉลียวฉลาด นะครับ เป็นผู้ที่มีปัญญา ตอนนี้พลังงานของคุณมันเป็นพลังงานของการดึงดูดอะ แต่ว่าการดึงดูดอะมันเป็นดึงดูด สิ่งที่มันจะเข้ามาที่เหมาะสมกับคุณอะ เป็นเรื่องทรัพย์ นะครับ เป็นเรื่อง เงินทอง เป็นเรื่องปัจจัยนะครับ ทางกายภาพ นะครับ เหมือนคุณ แรงดึงดูดของคุณของพลังงานของคุณอ่ะ มันมีเครดิต นะครับ มันน่าเชื่อถือ มัน คลื่นมัน ถูกต้องเหมาะสมที่ เนี่ยจะมีเงินมีทองมีทรัพย์ พลังงานมันเกื้อกูลนะครับ โอเค การเปลี่ยนแปลงใดที่กำลังจะ มาถึงเร็วๆนี้ขอ5ใบนะครับ ขอดูสำรับนี้หน่อย การเปลี่ยนแปลงใดที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้ ทำไมไพ่ที่ขึ้นมาผมมองว่าบางคนบางพลังงานเนาะยังติดอยู่กับเรื่องความรักอะ ยังติดอยู่กับ คนที่ตัวเอง รู้สึกหรือ เหตุการณ์ที่เจอนะครับไม่ว่าจะเป็นเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่เหมาะสม นะครับ หรือว่าคนที่คุณแอบชอบเนี่ยเขา มีคนรักอยู่แล้ว นะครับมันอาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่คุณ รู้สึกว่ายังขาดอยู่ก็ได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะครับอาจจะ มันเป็นสิ่งล้ำค่าเหมือนกันนะผมมองว่าการมีคู่เนี่ยสำหรับคุณนะครับอาจจะติดอยู่ในเรื่องนี้ก็เป็นได้นะครับ แต่ว่าพลังงานที่มันขึ้นมาก่อนหน้านี้เนาะที่ผมบอกว่ามันอาจจะมีคุณอาจจะมีเครดิตมีแรงดึงดูดเกี่ยวกับพวก ทรัพย์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เกี่ยวกับเรื่องคู่ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวมาดูว่า ไพ่จะขยายออกมาเป็นยังไงเหมือนกันเนาะ นะครับ พอเวลาเหมือนเราไม่ไล่ล่าไม่ตามหาเราปล่อยแล้วอะบางทีสิ่งนั้นอะมันก็กลับมา หาเราได้เนาะนะครับบางคนมองว่ามันดูตลกดีอะเวลาไม่ ได้ตามหากลับมีนะครับมันเหมือนเราผ่านมากกว่าเราไม่ได้ไปรู้สึกว่ามันขาด มันก็เลยเข้ามานะครับ เดี๋ยวขอดูเนาะ อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งเรื่องที่ยังติดอยู่เนาะ ขอครับขอเพิ่มเติม5ใบนะครับการเปลี่ยนแปลงใดที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้ วางหมาก เก้าอี้ร้อน ติดแกล้ม จุดจบ กรุเก่า เอาจริงๆนะครับ สิ่งที่มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงหรือสิ่งที่คุณกำลังคิดไม่ว่าจะเรื่องอะไรที่มันติดอยู่ในใจหรือ มันยังมาไม่ถึงเนี่ย ผมมองว่าครูบาอาจารย์อะวางหมากไว้แล้ว วางหมากชีวิตของคุณไว้แล้วว่าอะไรที่ควรจะเข้ามาในเวลาที่มันเหมาะสมเนาะ นะครับ แล้วก็ กำลังจะบอกว่าขอให้คุณน่ะไม่ต้องรีบร้อน สิ่งที่มันจะมียังไงมันก็ต้องมี สิ่งที่มันจะได้ยังไงก็ต้องได้ นะครับ ขอให้คุณเขาเรียกว่า ชิลๆอ่ะทำตัวแบบ สบายๆ ปล่อยจอยไปนะครับ บางอย่างเนี่ยมันกำลังถึงจุดจบ การถึงจุดจบในพลังงานของปัจจุบันของคุณ มันเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง นะครับ การเปลี่ยนแปลงที่มาถึงเร็วๆนี้เนี่ย ผมมองว่ามันเป็นสิ่งเก่าที่มันกำลังจะ เข้ามาหาคุณน่ะ เดี๋ยวผมจะขยายเนาะ มันอาจจะเป็นของเก่าของเดิมที่คุณมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะ คนเก่า คู่เก่า สมบัติเก่า พลังงานเก่า ได้หมด ขอขยายหน่อย 5 ใบ ขอขยาย2ใบนี้นะครับ จุดจบแล้วก็กุเก่า อะไรที่กำลังจะเข้ามา หนึ่งเลยนะครับสิ่งที่มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงเนาะที่มัน ก็คือ เรื่องของคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เข้ามาหวังอย่างเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางกายเรื่องทางทรัพย์หรือเรื่องใดๆก็ตามที่มันไม่หวังดีอะนะครับสิ่งเหล่านี้ จะถูก เขาเรียกว่าจะถูกขับไล่จะถูกรู้จะถูกเห็นจะถูกแจ้งขึ้นมานะครับคุณจะมี ลางบอกเหตุคุณจะมีเซนส์ในคนที่เข้ามาต่อจากนี้นะครับ ใครที่หวังดีใครที่ไม่หวังดีใครที่มาหาผลประโยชน์มองว่า เซนส์ของคุณเนี่ยมาจากการเป็นของเก่าของเดิมของคุณ นะครับพลังงานเก่าพลังงานเดิมของคุณน่ะ จะแยกคนเป็นจะเห็นธาตุแท้ของคนมันจะมีภาวะของรับรู้พลังงานของเขานะครับ ขอดูเพิ่มมีอะไรจะบอกเพิ่มไหม ดังนั้นน่ะถ้า คุณมี พลังงานของคุณมันดึงดูดเนาะดึงดูดไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่เข้ามานะครับ ต่อไปเนี้ยคุณจะรู้เท่าทันคนน่ะ ขอดู5ใบเพิ่มเติมนะครับ การเปลี่ยนแปลงใดที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้ บันดาลทรัพย์ พระ เกียจคร้าน คุณอาจจะดึงดูดนะครับในเรื่องของทรัพย์ เข้ามาด้วยบางอย่างมันอาจจะ มาง่ายกว่าแต่ก่อนนะครับอย่างเช่น ก่อนหน้านี้เนี่ยรู้สึกว่าอะไรก็มันก็ขัดขวางไปหมดมันอะไรมันก็ได้มาอย่างยากลำบากไปหมดอะ แต่ การเปลี่ยนแปลงเนี้ยนะครับ มันเหมือนกับ มันเข้ามาง่ายกว่าเดิมคุณต้องลองสังเกตดูเนาะแต่ว่าไม่ได้แบบไปจดจ่อนะครับ ลองสังเกตดูว่าบางอย่างมันง่ายกว่าแต่ก่อนนะครับก็ขอให้คุณอะ วางเป็นกลางเนอะทำพลังงานให้มันสบายๆ นะครับ แล้วก็ระวังจุดอ่อนของพอเวลาได้มาเราจะ เขาเรียกว่า หลงไปกับมันแต่มองว่าคุณถ้าเป็นคุณเป็นคนฝึกจิตอ่ะคุณจะไม่ได้ไปอะไรอย่างนี้แล้วอ่ะนะครับได้มาก็เป็นการขอบคุณเป็นการสำนึกรู้คุณนะครับเป็นความกตัญญูซะมากกว่านะครับ ในเรื่องทรัพย์ด้วยนะครับ โอเคขอดู ไพ่ทาโร่หน่อย การเปลี่ยนแปลงใดที่จะมาถึงเร็วๆนี้ ขอดู5ใบ Five of Cups Six of Cups Page of Cups Justice The Tower ถ้าคุณรออยู่อ่ะ คุณรออะไรบางอย่างที่มันทำให้หัวใจคุณเบิกบานหัวใจคุณได้เดินอีกครั้งอ่ะ นะครับ การเปลี่ยนแปลงเนี้ย นะครับไม่รู้เรื่องอะไรนะมันอาจจะเป็นเรื่องทรัพย์หรือว่าเรื่องคู่แบบที่บอกไปก็ตามอ่ะ มันจะทำให้คุณกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งได้ออกเดินอีกครั้งหนึ่งได้รู้สึกว่ามันเบิกบานอีกครั้งหนึ่ง นะครับ มันมาแบบฟ้าผ่าต้องพูดอย่างนั้นดีกว่ามันมาแบบฟ้าผ่าแล้วก็มองว่ามันเป็นเหมือนของเก่าของเดิมด้วยอ่ะมันเป็นอะไรที่มันดึงกันมานะครับ ถ้าคู่อาจจะเป็นคู่ที่ผูกพันกันมาก็ได้ นะครับ อาจจะมาจากกลุ่มจากทีมก็ได้นะครับอาจจะมาจากเพื่อนร่วมงานก็ได้ นะครับอาจจะมาจากการที่ออกไปทำกิจกรรมอะไรข้างนอกก็ได้นะครับ เพราะว่า มันเหมือนกับ ก่อนหน้านี้อ่ะคุณ ไม่ได้เขาเรียกว่ามันชินชาไปแล้วมันเหมือนกับเก็บตัวหมกตัวแต่พอลาคุณได้ออกไปทำอะไรหรือมีการแนะนำกันจากเพื่อนหรือใดๆก็ตาม มันกลับรู้สึกว่า มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับในเรื่องนี้นะ การเปลี่ยนแปลงมันทำให้คุณน่ะรู้สึกว่าสิ่งที่ รอนะครับสิ่งที่ เสียเวลามามันไม่เสียเปล่า นะครับ เดี๋ยวขอดูใบนี้อันนี้แล้วนะ ขอดู10ใบแล้วกันนะครับ Celtic Cross ขอดู10ใบ Celtic Cross มันเหมือนกับชีวิตนะครับไพ่ตำแหน่งอดีตอะ ก่อนหน้านี้เหมือนคุณ ถามว่าคุณมีไหมในสิ่งที่คุณรออะเอาจริงๆมันเหมือนกับคุณก็มีเต็ม นะครับ มันยังมีแต่มันยังรู้สึกว่า มันรออะไรบางอย่างอยู่อะรออะไรก็ไม่รู้รอการเดินทางครั้งใหม่ก็ได้ รอ สิ่งที่มันจะมาเติมเต็มหัวใจ นะครับสิ่งที่มันแปลกใหม่สิ่งที่มัน ทำให้การรอเนี่ยสิ้นสุดลงนะครับถามว่าคุณขาดไหมคุณก็ไม่ได้ขาดนะครับแต่มันเป็นเหมือนภาวะของ เหมือนอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ที่ตอบไม่ได้เนาะนะครับ แล้วก็คุณพลังงานของคุณอะแบบที่บอกมันมีเครดิตมันดึงดูดคุณเข้าสู่ความเป็น เนี่ยคิงเหรียญน่ะนะครับการได้รับมอบของคุณทรัพย์ของคุณอะเพื่อให้คุณได้ออกเดินทางนั่นแหละ นะครับเนี่ย มองว่าคุณน่ะได้การเปลี่ยนแปลงของคุณน่ะมันจะได้ออกไปใช้ชีวิตในสิ่งที่คุณกำลังรออยู่เนี่ยนะครับการเปลี่ยนแปลงของคุณน่ะด้านใดก็ตามนะครับด้านการงานก็ตามด้านความรักก็ตามมันเป็นเหมือนรักถ้าเป็นรักก็รักครั้งใหม่งานก็งานใหม่ นะครับที่มันตอบโจทย์ชีวิตนะครับสิ่งที่คุณเก็บมาสิ่งที่คุณสะสมมามัน จะไปได้ใช้กับสิ่งที่คุณกำลังจะออกเดินทาง นะครับ เก็บมาอดทนมารอมาเพื่อวันนี้เพื่อการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับไม่ได้อย่างเดียวด้วยนะครับหลายอย่างนะครับ แล้วก็ยังยืนยันอีกว่ามันเป็นเหมือน ของเก่าของเดิมหรือสิ่งที่กำลังจะ ส่งมอบให้นะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เหมือนกับ ห้วงเวลาของอดีตอะส่งให้ห้วงเวลาปัจจุบันอะประมาณเนี้ยเพื่อให้คุณได้ออกไปหาประสบการณ์ ออกไปเป็นคุณในเวอร์ชั่นของคุณน่ะ คุณจะ ไม่หยุดนิ่งแล้วนะครับ แล้วก็เก้าดาบเนี่ย ถามว่า อาจจะเป็นเรื่องปวดหัวในอดีตก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องปวดหัวที่มันเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางของคุณก็ได้ นะครับมันมีเรื่องที่ต้องให้คิดมันมีเรื่องที่ต้องให้จัดการมันก็ไม่แปลกนะครับ การเปลี่ยนแปลงของคุณ ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ โอเคสุดท้ายนี้หากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอพลังงานดีๆแล้วก็วันดีๆกับทุกคนนะครับสวัสดีครับ